สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้จะมาแจ้งตารางคิวงานลิเก คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ วัดบางจากจังหวัดนนทบุรี เชิญคณะศรรักเพชรวิเชียร วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดหนองว่า อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดพระศรีอา อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ลิเก คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดโนนทอง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดเขางู จังหวัดราชบุรี วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดบ้านทราย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดราชบุรี วันที่ 7 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดคลองสวนเทียนทะเล จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดบางตะโนด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 9 กุมภาพันธ์ วัดช่องอู่ จังหวัดนครราชสีมา เชิญคณะศรรักเพชรวิเชียร วันที่ 10 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดทองนพคุณ อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดวิหารขาว อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี วันที่ 12 กุมภาพันธ์ นาวาติดลมรังสิต เชิญคณะศรรักเพชรวิเชียร วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดพระนอนจักรี จังหวัดสิงห์บุรี วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดพระนอนจักรี จังหวัดสิงห์บุรี วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดมุจลินสลาราม อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดมุจลินสลาราม อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี วันที่ 17 กุมภาพันธ์ วัดบ้านกุดโบสถ์ จังหวัดนครราชสีมา เชิญคณะศรรักเพชรวิเชียร วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดดงเสือเหลือง อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ศาลเจ้าไก่ต่อ จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดอัมพนาราม จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดราชนิยมธรรม อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดโคนอน เขตภาษีเจริญกรุงเทพ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี บ้านท่านผู้ใหญ่หมู่ 1 อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดราชรังสรรค์ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดโคกขี้หนอน จังหวัดชลบุรี วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดไผ่ฟ้า จังหวัดปทุมธานี วันที่ 27 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี งานไหว้ครู อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดลาดประดุก บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับอยู่ใกล้ที่ไหน อย่าลืมไปส่งกำลังใจและมาลัยรัก เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สนุกกับการชมลิเกนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ